สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ สวัสดีวันหวยออกครับ วันนี้หวยออกเงียบ <laughs> หวยกินหมด <laughs> วันนี้เงียบ หวยกินหมดครับ ครับ สงสัยจะได้กินอาหารญี่ปุ่น หรือไม่ก็ปลาติดคุกไปอย่างนั้นนะ หรือว่าปลากระป๋องนี่นะครับ กำลังระบาดเลยช่วงนี้ ไม่ถูกหวยพี่น้อง ซื้อไม่ใช่น้อยๆ เดี๋ยวหวยออกนี่นั่งสั่นเลยครับ ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ร้านประมาณวันหวยออกวันนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผักก็จะมีเรื่อยๆ ครับ นี่ฮะ ทางร้านประมาณนี้ครับ ช่วงเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีรถวิ่งครับ คนน่าจะดักรอฟังนะครับ พอหวยออกเสร็จแล้ว โอ้โห รถวิ่งพรวดพราดพรวดพราดเลย สำหรับรถวิ่งนะครับ บรรยากาศ พามาชมที่ร้านเหมือนเดิมครับ กับช่วงเย็นๆ หลังหวยออก นี่ฮะ ช่วงหวยออกเมื่อกี้สงัดกริบเลยเนาะ เงียบมาก ช่วงหวยออกเมื่อกี้เงียบมาก นี่พอหวยออกเสร็จแล้วรถวิ่งระวุ่นระเวียเลย นี่ฮะ ที่ร้านครับ
นี่មកពីមិនតំបន់នេះពង មែនទេ ពងមកពីមិនតំបន់នេះ
อันนี้เราเลือกเอาไอ้ตัวหัวใหญ่ๆ ใช่ไหม อันนั้นได้อยู่ หัวไหนที่มัน เอาไว้ให้เขาเลือกตอนคืนก็ได้เยอะ เอาไว้เขาเลือกตอนคืนตัวใหม่มาเทเลย โอ้ย เบรก ราเตรเบอร์เลี้ยงเลย
ตาลิว ว่าตันดูอ้อย
โอ้ย เบรก อ๋อ ตีเลย ลากมาขนาดนี้เลย จะได้โล่งๆ เอ๊ะ เออ นี่
ใส่ที่กล้อง
โอ้
มันเบี้ยเลยโดนเลย แล้วยกกล้องมันจะตะกล้องนี่ วันนี้เสียหวยเขากินน้ำเขียวแล้ว
หวยออกกินน้ำแดง โอ้ย หวยออกเสร็จแล้วกินน้ำเขียว มาเต้มงเรื่อง จำไว้เดี๋ยวสั้น เอาไว้ก่อน ให้มันลมมันออกก่อน อาราตุก ไอ้สละมลวตเตร เอื้อยบ่ น้ำมันเยิ้มแล้ว เยิ้มอันนั้นแล้ว เยิ้มบนร้านเขาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศที่ร้านของเราช่วงค่ำๆ ครับ หลังจากหวยออกนี่ เมื่อกี้เงียบมากก่อนหวยออก พอหวยออกเสร็จแล้วคนนี่ออกมาพรึบเลย ขี่รถระวุ่นระเวียเลยนะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะถูกกินหรือว่าจะกินถูก <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ